สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ 29 นะคะ เดือน 7 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวอรขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกๆการติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆ FC ขอโทษขออภัยด้วยนะคะสะออนคำนวณไปเนาะ ให้เด่นไปที่ 3 แล้วก็ 5 นะคะ ตัวเด่นก็ถือว่ามาทั้ง 2 ตัวนะคะ 5 วิ่งรูดนะคะ เข้าแค่รอบเฉพาะกิจนะคะ พี่ๆขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้ารอบเฉพาะกิจมาในตัวที่สะออนเน้นให้นะคะ 5115 นะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ที่นำไปเป็นแนวทางในรอบเฉพาะกิจด้วยนะคะ เข้าเลขล่างนะคะ ตารางก็เข้า 5115 นะคะพี่ๆเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ก็ฝากตามต่อด้วยนะคะของวันที่ 29 นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC นะคะโชคดีร่ำรวยนะคะ ขอให้ตัววิ่งรูดมานะคะ วันนี้เนาะสะออนว่าศูนย์น่าจะยังอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ศูนย์แตกกระจายเลยนะคะ ทั้ง4นอยเลยเนาะ วันนี้ศูนย์น่าจะยังอยู่นะคะพี่ๆสะออนว่าศูนย์น่าจะยังอยู่นะคะ ถ้าชอบก็สามารถตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ในตารางก็จะมี 0 มี 6 มี 2 มี 5 มี 3 มี 8 นะคะสำหรับตารางในวันนี้นะคะ เด่นก็เด่นที่ 0 แล้วก็ 6 นะคะสำหรับหวยฮานอยวันนี้นะคะ ตัวที่ สาวอรชอบนะคะในสูตรนี้ เม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดวิ่ง 07 06 01 05 นะคะ แล้วก็ 03 นะคะ ถ้าใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ กันลืมเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุด ปะปนกันไปนะคะ พี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมทุกครั้งนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ